สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสร้างมาตรฐานอาชีพให้กับสังคม ให้การรับรองสนับสนุนฝึกอบรมสมรรถนะกำลังคน ให้สมเป็นมืออาชีพ
สวัสดีครับ พบกับการพัฒนากำลังคนในเมืองให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทางเสริมจุดเด่นของพื้นที่ให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพครับ คงจะดีแค่ไหนล่ะครับ ที่ได้ออกจากที่ทำงานนะครับ มาเจอสถานที่ช้อปปิ้งแบบใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือว่าของกิน สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ก็น่าจะพูดได้ว่าเป็นเมืองแดนสวรรค์ของเหล่าคนทำงานก็ว่าได้ครับ ที่นี่คือตลาดกรุงไทยถนนสุขุมวิทครับ ซึ่งสังเกตได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ และก็มีอีกหลายออฟฟิศเลยที่อยู่บริเวณนั้น ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รวบรวมความเป็นมืออาชีพ ด้านอาหารสตรีทฟู้ดและได้ถูกพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเช่นกัน ถ้าพร้อมแล้วเราตามไปชมกันเลยครับ
ตลาดกรุงไทยในวันนี้ ผู้คนอาจจะดูบางตาไปสัหน่อย เพราะขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด -19 จึงทำให้แดนสวรรค์ของชาวออฟฟิศแห่งนี้ดูเงียบเหงาลงไปไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้น ตลาดกรุงไทยก็ยังคงเปิดเพื่อรองรับลูกค้าที่ยังคงมาทำงาน โดยมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มข้น เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย และยังคงไว้ซึ่งการดำเนินชีวิตให้สามารถขับเคลื่อนต่อได้ โดยไม่ลำบากนัก รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ยังสามารถมีรายได้เข้ามาบ้าง และก็เป็นทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการปรับตัว และพัฒนากำลังคนในเมือง ให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทางในด้านอาหารสตรีทฟู้ดตลาดกรุงไทย จึงมีมืออาชีพอยู่มากมาย ที่ผ่านการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ และถูกยกให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพอีกสถานที่หนึ่ง ร้านใดที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือร้านที่ล้วนผ่านการประเมินจากเชฟมืออาชีพ ในการทำอาหารริมบาทวิถี ตามหลักเกณฑ์ความสะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ผู้ที่เห็นตราสัญลักษณ์นี้ก็สามารถมั่นใจได้เลยว่า เขาคือมืออาชีพตัวจริงเลยล่ะค่ะ
ร้านเราได้รองรับว่ามีความสะอาด อร่อยปลอดภัยครับ แล้วลูกค้าก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ที่นี่มืออาชีพ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความเป็นมืออาชีพในด้านอาหารสตรีทฟู้ดของตลาดกรุงไทยแห่งนี้สำหรับพ่อค้าแม่ขายที่นี่นะครับ มีบริการโทรสั่ง Delivery ครับ อย่าลืมนะครับ สังเกตตราสัญลักษณ์มืออาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ คุณก็จะได้รับการการันตีความเป็นมืออาชีพ และความมีมาตรฐานอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ให้สมเป็นมืออาชีพ